มาแล้วชัชชุอรครับอ้าว หลังจากผ่านมาประมาณครึ่งเซตสถานการณ์ไม่ดีขึ้นครับเอาชัชชุอรลงมาตีอัดลงไปครับ ก็ชัชชุอรเหมือนสภาพร่างกายอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับเพราะเจ้าตัว แรกสวย ชัชชุอรอัดทะลุบล็อกลงไป 14-20 ครับ บอลลึกต้องรีบขึ้นครับยังไม่ได้3 เมตรกลาง ลงแล้วครับ
タッチの選手のアタック決まりました。3対1。
ก็อย่างฮิสมิสสปริงเนี่ยก็หลักๆก็มีฟูกาซาวะนั่นแหละครับ คีตามาโดะนะครับอารากิบอลสั้นที่ใส่แว่นแล้วก็อีกคนก็คือตัวรับอิสระมินามินิชิมุระครับ
ポイントミッドウィナー最後。
ขณะที่ฮิเมจิก็จะมีโคโคมิ บิดลูกนี้ยังติดครับ แล้วโดนขอยืดนั่นแหละครับอย่างที่บอก ประมาทไม่ได้ครับทีมในระดับแบบนี้ครับ
ウィナーも2桁に乗ってきました。15対10。
ชัชชุอรตีเสยบล็อกยังขวาได้ครับ นิชิมุระเป็นฟรีบอล เอาไป กึกกักกึกกักชัชชุอรโดนลุมทะลุมาติดชามารี ชามารีขึ้นแล้วป้ายลูกนี้ติดชัชชุอร เสยมายังอยู่ครับ อัดลูกนี้ลงไหมยังไม่ลง โอ้โหไม่ทันครับไม่ทัน
思いがぶつかり合う素晴らしいラリーでした。
ミッドフィルダー18番に代わりまして9番渡辺が入ります。
さあ、17対14。
14-17 ครับ ขยาเสิร์ฟ ชามารีบอลชิดผลักมาเอาข้ามมาก่อนครับ อีกทีหนึ่งย้อนต้องผลักล้นมา ชามารีบิดลูกนี้ก็ยังอยู่เอาครับตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วครับพี่เมจิ แล้วเรียบร้อยเลยชัชชุออนสวนลงไป 15-17 ต้องเรียกเวลานอกครับพี่สมิสึ ชักไม่ง่ายแล้วครับ
さあ皆さんのゴーゴーパワーで勢い取り戻していきましょう。流れを変えろ。いくぞ、せーの。さあ皆さんも目いっぱい応援してみましょう。せーの。いきますよ。せーの。
เสิร์ฟครับ3 เมตรกลางสามเมดี้ไม่ลงอีก ชัชชุอรพลิก ตีใส่บล็อกออกไปโอ้เอาครับ แค่ชัชชุอรกับอินุเอะลงมานี่เกมเปลี่ยนเลยครับ ลำบากแล้วครับตอนนี้ทางด้านของสปริง